สวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดี ที่รู้ตัวว่าติดเกมนะฮะ วันนี้เรามา Survival ยิงซอมบี้กันดีกว่านะครับ เพราะว่าเกมนี้เราจะต้อง เอาปืนไปไล่ยิงผี แต่ว่าพี่หมีเนี่ยเป็นสายตีนะ ฉะนั้นเราก็เลยต้องมีอาวุธประชิดดีๆสักอันหนึ่งก็คือค้อนอันนี้นั่นเองนะฮะ ค้อนสงคราม ความเสียหาย110ตีแรงมากๆ เอาไว้ทุบหัวบอสเลยนะ <laughs> สำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Undead Mayhem นะ เราจะต้องเข้าไปร่วมแจมกับ กลุ่มเพื่อนผู้รอดชีวิต ป่ะเราไปลุยกันเลย โอ้ย โดนเลยมาถึงโดนเลยโอ้ย นี่แน่ สวัสดีเพื่อน โอ้โห ปืนนายสวยจังเลย นี่ เราจะต้องอยู่รอดให้ได้ถึง 40 เวฟเราก็จะผ่านด่านแล้วก็ได้ของรางวัลมากมาย นี่อะไรเนี่ย มีทีมงานแจ้งด้วยนะฮะ การเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยม อย่าลืมเกาะติดกัน ก็คือว่า อย่าทิ้งเพื่อนนะครับ <laughs> เฮ้ย ผีมาแล้ว ไม่นะ โอ้โห ปืนผมแรงมากขอบอกวิระเบิด เอ้า เรามีอยู่แล้วนี่หว่า ไม่เป็นไร เว็บ1เว็บ2นี่มันง่ายมากเลยนะ ผีมันตายง่ายมาก แต่ถ้าไปที่เว็บ20เป็นต้นไปนี่ มันก็จะเริ่มตึงแล้วนะ เราก็ต้องเดินมา แปะแผ่นไม้ตรงนี้ก่อนเพื่อไม่ให้ผีมันเข้ามาได้นะครับ จะได้เข้ามาได้อย่างไม่สะดวก ว้าย ตกใจบ้าเอ้ยอย่าเพิ่งมาเซ่ ขอปิดไม้ก่อน ดึงสัญญาณเตือนไฟไหม้เพื่อทำให้ซอมบี้ที่กำลังลุกไหม้อ่อนแอลงโอ้ยเราต้องไป ดึงสัญญาณไฟนะเพราะว่ามีซอมบี้ ติดไฟมา มันก็จะอึดมากนี่แน่ เยี่ยมมากเพื่อน ไอ้ผีตามตูด โอ้ไม่นะ มันพังประตูเข้ามาแล้ว เอ้ยโอ้ยมาเยอะ มาเยอะเหรอนี่ อุ้ยโอ้โห เว็บ10มีบอสออกมา มันคือตัวอะไรวะเนี่ย นี่เอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกินอีกลูกหนึ่ง ระเบิดไปกิน นี่ตายหาเรียบเลยเฮ้ยโอ้โห มัน อุ้ยมันถืออะไรวะบอสอะ นี่มัน ตัวอะไรวะเนี่ย คุ้นๆนะฮะการแต่งตัว ต้องเจอค้อนแล้วล่ะงานนี้ นี่ อุ๊บ นี่นะ นี่นะ ตาย กระโดดตี นี่ ติดมุมตบติดมุมนี่ เจองาน เจองานช้างแล้วแกเจ้าบอสเจ้าบอสตายซะ นี่ทุบ ตบติด เครื่องบินเลย ตาย นี่โอ้โห เฮ้ยโอ้โห ตอนนี้นะครับคุณผู้ชม เจ้าพวกซอมบี้มันมากันเยอะมากเลย เพราะว่าตอนนี้เรามา wave สูงแล้วนะครับตอนนี้ wave 19แล้ว เราจะต้อง ยิงซอมบี้แบบประหยัดกระสุนเพราะว่า มันจะเริ่มมีกระสุน drop จากซอมบี้น้อยลงแล้วนะฮะ แล้วก็พวกซอมบี้เนี่ยมันอึดขึ้นเยอะมากๆเลยนะ ต้องยิงอย่างน้อย 4-5 นัดเลยนะครับกว่าจะตาย โอ้โห แล้วเดี๋ยวจะถึง wave 20 แล้วด้วยบอสกำลังจะออกมาอีกแล้ว อุ้ยซอมบี้ไฟ RGB <laughs> โอ้ตายซะอุ้ยโอ้โหฝั่งนู้นเยอะไปช่วยเพื่อนก่อนโอ้ยยิงรัว ต้องโดนค้อนเลย มา จับ นี่ นี่นะ เว็บที่ 20 แล้วตอนนี้บอสออกมา วิบอสอะไรวะเนี่ย เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกินอีกลูกหนึ่ง อย่าอีกลูกหนึ่ง ลูกสุดท้าย ปึ้มว้าแป๊บเดียว อุ้ยโอ้โห จะตายแล้วซอมบี้ตัวนี้ปล่อยพิษได้ด้วย ต้องยิงกับบาลมัน อ้อยมาแล้ว นี่ ตี ตี หวด หวด หวดนี่ตายซะโอ้โหเราก็เกือบตาย <laughs> เลือดเหลือครึ่งหลอด ว้าย กระสุนหมด มาเลย ปาระเบิดก่อน กระจุย <laughs> นี่แน่ ไม่เป็นไรฮะกระสุนหมดเรายังมีค้อน ค้อนมันตีไม่ตายวะ ขนาดพลังโจมตีแรงๆอะเนี่ยผีมันอึด นี่ อุ้ยนิวเคลียร์มา ต้องรีบไปกด ปลดปล่อยเครื่องยิงนิวเคลียร์หรือเสี่ยงที่จะสูญเสีย ตุยแน่นะฮะถ้ากดไม่ทัน ต้องไปกดนิวเคลียร์ ปลดปล่อย nuke launcher อย่า อย่าเพิ่งมาถล่มกู <laughs> เอา minigun โอ้โหมาเลย ได้เวลาบรรเลง ตายซะอย่ายิงไม่หยุด มาเลยนี่นะอุ้ย โอ้ยเพื่อนล่วงไปแล้ว เดี๋ยวรอก่อนไอ้หนุ่ม มาแล้ว อย่าขยับสิ ห่วย โอ้ เจอบอสอีกแล้วนะฮะ อันนี้บอส ตัวที่3โอ้ยตัวนี้เก่งด้วยดิ นี่มันปล่อยลูกน้องได้นะฮะตัวนี้ เราต้องรีบยิงมัน เพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่ามันช้ามันก็ยิ่งปล่อยลูกน้องออกมาเยอะ อุ้ย อย่า อุ้ยลูกจะหมด เวรแล้วลูกปืนจะหมดแล้ว ระเบิดก็ไม่มี กระสุนเหลือแม็กสุดท้าย หมดแล้ว นี่ต้องเป็น เทพเจ้าค้อนสายฟ้าแล้วล่ะ ตีมันอย่า อย่า อย่าอีเอานะ หวด หวดโอ้โหนี่พีชีพเลยเนี่ยโดนอยู่คนเดียว <laughs> จะตายแล้วถอยก่อน ลูกหมด มาอีกทีนึงปวก ปวก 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 ปวกปวกโอ้โหตาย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  เอาปืนพกยิงก็ได้วะ นี่แน่ เอาละเอาค้อนตีมัน เฮ้ยเติมกระสุนเพื่อนเติมกระสุน โอ้ต้องรีบไปเอาหน้ากากแก๊สนะเพราะว่าเราจะว่องเท่งแล้ว เฮ้ย24 22จะตายแล้ว15 13 11 8เอ้ยเกือบตายเฮ้ยเหลือ2โอ้ เดี๋ยว จะตายแล้ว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  ไม่นะไม่นะ บอสตายยังบอสตายแล้วไอ้บอสยังไม่ตาย เย้บอสตายแล้ว อุ้ย โอ้โห ซอมบี้ติดไฟมาอีกแล้วแล้วสัญญาณไฟอยู่อย่างไกล โอ้โห ไป ไปต้องรีบไป อย่าเพิ่งมานะเดี๋ยวก่อนขอเปิดก่อนจึงนี่มาโอ้ตกใจบ้าเอ้ย <laughs> นึกว่าซอมบี้ เดินมา เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โยคี <laughs> ว้ายลูกหมด เติมลูก ระเบิดค่อยเก็บนะเอาระเบิดไปกิน นี่นะ ระเบิดไปกิน ไม่โดนใครเลย นี่ระเบิดไปกิน แล้วก็เก็บ นี่แน่โดนค้อนหน่อยเป็นไง เฮ้ย เชาะ เชาะ นี่ ปาบเขาให้ปาบเขาให้ อุ้ย โอ้ยลูกหมด <laughs> สวย สวยแล้วปืนพกยิงปืนพกยิงเอาปืนพกยิงมันปืนพกยิงมันว้าย กระสุนไม่มีดับ เอาระเบิดไป อ๋อ อ้าวเวรแล้วตัน โอ้ยอย่าเพิ่งตีฉัน เอาระเบิดไปกิน โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ลูกหมด โอ้สวยแล้ว ตายหาเรียบเลยกู <laughs> แย่แน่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  โอ้ยอุ้ยมินิกัน เสร็จละ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งก่อนนะวิ่งก่อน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  อย่าพึ่ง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  พวกนายตายแล้วค่อยเข้ามาใหม่นะ ตายตาย เราเนี่ยตายฮะ มันไม่ตายหรอกเราจะตาย โอ้ยย่อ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  ฮะ มา เอาเลยนี่นะโอ้โหไอตัวใหญ่แม่งตีแรง หวด หวด หวดนี่ก็เก็บพยาบาล โอ้ไฟไหม้อีกแล้ว โอ้ ไฟไหม้บ่อยจังวะ เฮ้ย อย่าเพิ่งมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไอตัวคานนี่ยังเกลียด ยิงมันลำบากนะ เหลืออีก8ตัวจะถึงเว็บสุดท้ายแล้ว เข้าเว็บสุดท้ายคนเดียวตายแน่เอ้ยฉันมาช่วยนายแล้ว ย่า โอ้โหมีระเบิดให้เก็บไปเนี่ย บอสตัวสุดท้ายมาแล้ว โอ้โหเลือด 30,000 โอ้ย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  โอ้ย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  เฮ้ย ตายซะเจ้าบอสบ้า ยิงหัวมันต้องเย็นยิงที่หัว วิ่งหนีก่อน โอ้โหลูกจะหมดแล้ว ลูกจะหมดแล้ว ลูกหมดแล้วเราพร้อมพีชีพ จ้า นี่ ตายตายจ้า ผ่านแล้วเว้ย โอ้โหเราผ่าน40เวฟแล้ว เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมเป็นเกมยิงซอมบี้ที่สนุก ดุเดือดมากๆเลยนะฮะเล่นยากมากเลยอ่ะ โหเหนื่อยมากเป็นการยิงซอมบี้ที่ยาวนานมากเลยนะครับอันนี้มันมีด่านอื่นด้วยนะครับมีทั้งหมด3ด่านนะฮะไอที่เราเล่นเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นด่านแบบง่ายนะครับ แบบง่าย <laughs> มันมีด่านแบบ normal นะนี่ฮะง่ายนะครับแล้วก็ขนาดกลางนะครับแล้วก็ยากนะโอ้โห สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวพี่บีจะไปลุยในด่าน ระดับความยากแบบกลางนะฮะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้พี่หมีไปก่อนแล้วบ๊ายบาย